เรียบร้อยได้มา 2,800 คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET ยาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งติดตามสำคัญสุดคอมเมนต์ด้วยครับกราบเลยครับผม วันนี้อยู่กับ Golden Bank โอ้ของค่าย jili อีกแล้ว มาเล่นกันดีกว่า เอาคำๆก่อนที่ 10 เอ้า ได้นะ ได้นะ อ๋อ ต้องอะไรสักอย่างเนี่ยมันถึงจะปลดล็อกจำไม่ได้ละเดี๋ยวลองเล่นดูก่อน ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นครับทุกคน ไป ง่ายๆคือลายต้องตรงกัน โอ้โห คูณ5เฉยเลย ได้50โอเค ก็คืออันนี้ได้10ได้10นะ ได้10นะ แทง10แทง10ได้10แล้วมันได้คูณ5เป็น50นี่นะ แทงเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะ ตัวเลขชัดเจนมาก มา จำไม่ได้ว่าทำยังไงถึงจะได้โบนัส อันนี้ก็คือ10นะครับ ธรรมดาไป โล่งไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อันนี้ แปลว่าใดๆ เอาโบนัส โบนัส โบนัส ได้2อัน ติดมา โอเค ก็คือติดโบนัส2อันก็โอเค อยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้ติดโบนัสมาก่อนเถอะ <coughs> อันนี้ <coughs> โบนัสกับ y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  โอ้โห ไปก่อนครับทุกคน ไม่ต้องรีบนะ โบนัสไม่ได้ โบนัสไม่ได้นะครับ โบนัสเดียวไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ช่วยอะไรนะ ไม่ช่วยนะครับ ไม่ช่วยครับ โบนัสต้อง3 2ตัวได้ตังค์ละ รู้สึก3ตัวจะเข้าโบนัส ไปก่อน เก็บโบนัสให้ได้3ตัวนะครับทุกคน ซึ่ง มันไปเอาต้นไม้ไปดิ โบนัสครับ โบนัส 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 นี่ไม่เป็นไรทำไม ได้มานิดหน่อยนะครับ y เป็นตัวคูณนะครับเมื่อกี้นี้ ก็แล้วแต่จะแปลงนะครับ y สามารถเป็นตัวคูณตั้งแต่2 3 แล้วก็5โบนัสครับ โบนัส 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 โอ้โห y คูณ2นะครับ ตรงนี้ แล้วแต่เขาจะให้นะครับ โบนัสอยู่ตรงไหนก็ได้นะ ขอให้เห็นนะ โบนัสนะ โบนัสเรียบร้อย โบนัสครับผม10ครั้ง ตรงนี้ก็จะปลดนะครับแล้วก็จะมาเล่นกันมาโอ้ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยเข้าเร็วมาก2 นาทีเอาละเฮ้ยไม่ได้เลย เฮ้ยไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยปะโถ ไม่เข้า เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ยอ๋อได้ free game 2 อันได้บวก5อ่ะดีได้โบนัสติดอันหนึ่งแล้วก็ถ้าติดโบนัสก็จะได้ตรงนี้สะสมเพิ่มนะครับโอเค โบนัสครับผมได้โบนัสอีก100อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นไหม อันนี้ก็ขึ้นโอ้ขอให้ติดโบนัสเถอะพอแล้ว แล้วก็ได้ขึ้นข้างบนด้วยเนี่ยขึ้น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 อย่างเดียวเลย โอเคได้มา1,100แล้ว1,100แล้ว800เฮ้ยนี่กูได้มาตอนไหนเนี่ยไม่รู้ตัวเลย free game free game ได้ไหมครับ ได้ free game ไหมครับ ไม่ได้วะ โบนัสได้อีกแล้วครับผม600เฮ้ยเกมอะไรเนี่ย ครั้งสุดท้ายครับ โบนัสครับผม850 1,000โอ้โหเฮ้ย congratulation ครับได้3,500ทุกคนโคตรเยอะ งงอ่ะยังงงอยู่เลยแต่ได้มาแล้วได้เยอะมาก เดี๋ยวคือมันเร็วไปเว้ยผมได้3 นาทีอ่ะ3 นาทีอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อน เอ้ยเดิมพันเพิ่มไปหน่อยนะ เชื่องงแบบงงไปเลยเนี่ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราได้เยอะด้วย โหเมื่อกี้ y y y นะถ้า y y y แล้ว7นะ อันเดี๋ยวคูณ2ดูก่อนครับเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไร เหมือนเดิมครับรอโบนัสครับ โหงงมากอ่ะ3 นาทีแตก คนชื่อคลิป3 นาทีแตก โอ้ย7ไม่ได้หรือไงคูณ2มา โบนัสไม่เก็บนะครับ โบนัสต้องได้3 อันนะครับ2 อันได้2 เท่าแต่ถ้าได้3 อันก็คือเข้าสู่โบนัสเลย เฮ้ยดีเกมนี้เกมหนึ่งน่าสนใจ ชอบ เอ้ยได้มา500ดีคูณ5 big win ทุกคน big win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  เท่าไหร่วะ300คูณ5 1,500โอ้โห ขอโบนัสอีกทีดิ จริงขออีกทีเดียวขอโบนัสทีเดียว นะ ขอโบนัสทีขอ เถอะ ไม่ไหวจริงมาขนาดนี้แล้วปัดมาก เอ๊ะผมลืมเปล่าวะถ้าอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักไลน์เพิ่มเพื่อนมาเลยนะ มาเล่นเกมกันทนไม่ไหวจริงๆต้องเล่นพิมพ์ไม่ครบ มาเริ่มมาสนุกด้วยกัน ลุงไม่รู้จะพูดยังไงวะอยากให้ลองจริง พิเศษนะดูถึงตรงนี้แล้วคุณได้รับ2สิทธิพิเศษ1เข้ากลุ่มกิจกรรม2สูตรสล็อตทั้ง2อย่างรับเป็นแบบฟรีๆไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปในลิงก์แล้วก็เอาไปเลยเข้าไว้โบนัสไม่เข้า โอ้โหมันว่ะมันเฉยอะ เฮ้ยมันดีอ่ะ มันดีอ่ะที่จริงหยุดได้นะ ลุงบอกอย่างหนึ่งทุกคนถ้าว่าเล่นได้แบบเมื่อกี้เนี่ยต้องหยุดนะ สำคัญนะลุงหยุดไม่ได้เหตุผลเพราะว่าลุงต้องเล่นโชว์ให้ได้สัก5 นาที แต่ว่าทุกคนถ้าเล่นจริงๆจังๆไม่เอานะ จบแค่ไหนแค่นั้นนะได้ก็คือจบพอโอเคนะอันนี้ลุงมาแนะนำ ตั้งใจให้นะไม่มีนะว่าแบบเอ้ยฉันจะอยากได้อะไรจากคุณ ให้ทุกอย่างอยากเล่นเล่นอยากได้สติก็แนะนำด้วยทุกอย่างสำคัญ ช่องนี้ มันมีอะไรมากกว่านั้น ไป ขอให้ได้ลุ้นโบนัสอีกเฮ้ยพูดปุ๊บแล้วโบนัสเข้าแล้ว โอ้ยตื่นเต้นแล้วรอบนี้เดิมพัน100ด้วย เอ้ย มีกล้ากดอ่ะ ลุ้นกันทุกคนโบนัสโบนัสได้โบนัส2 อันนี้เพิ่ม ได้โบนัส2 อันตรงนี้เพิ่มไปต่อ free spin วายไม่ติด free spin โบนัสได้โบนัสเพิ่ม โอ้โหทุกคน free spin ต้อง2 อันมั้งถึงจะติด โบนัสได้อีก200เหลืออีก4 ครั้งเองโบนัสได้อีก500แล้วโอ้โหขึ้นกระฉูดเลยว่ะ ฟรีได้โบนัสอีก300โอ้โห อีก2 ครั้ง ไม่เข้าเนี่ย โบนัสอีก2 ครั้งครับ บึ้งปึ้งปึ้งแล้วเดี๋ยว free spin ครั้งสุดท้ายมาดูกัน มาจัดมา เรียบร้อยได้มา2,800โอเค 12,000สวยๆประมาณนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเกมนี้ Golden Bank แนะนำว่ะโอเค เดี๋ยวยังไงลุงขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ